สำหรับในวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวทักทายและสวัสดีแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ ซึ่งหลังจากในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจกับการตามหาแปดทีมที่ดีที่สุดที่จะได้ผ่านเข้าไปสู่ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกันไปแล้ว และในวันนี้เราก็จะกลับมาเข้าไปสู่ในโหมดของเกมฟุตบอลลีกที่จะลงฟาดแข่งกันตามปกติเหมือนเช่นเคย ซึ่งในการชี้ชัดของผมในวันนี้กับโปรแกรมประจำวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็จะพาไปดูเกมในลีกใหญ่ของยุโรป สาม คู่ สาม สนามที่จะลงฟาดแข่งกันในวันนี้ โดยเกมคู่แรกในช่วงตีสองครึ่งครับ ก็จะเป็นเกมบุนเดสลีกาเยอรมัน ที่เจ้าบ้านซังเปาลีก็ต้องรับการมาเยือนของทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ คู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมที่จะลงสนามฟาดแข่งกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที โดยเกมนี้ก็เป็นเกมกัลโซ่อิตาลีที่เจ้าบ้านเจนัวก็จะพบกับทางด้านเลเช่ อีกหนึ่งเกมครับก็จะพาไปดูเกมไลกาสเปนในช่วงตีสามตรง ซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านลาสพามัสก็จะต้องโคจรรับการมาเยือนของอาราเบส และในวันนี้ก่อนที่เราจะไปลุ้นไปเชียร์กัน ก่อนอื่นเราก็ไปดูสถิติผลงาน รวมถึงแนวทางและการชี้ชัดบทวิเคราะห์ของศุภชัยที่มีมาฝากกันทั้งสามคู่ก่อนเลยครับ เกมคู่แรกของเราในช่วงเวลาตีสองครึ่งนะครับ เราก็จะมาอยู่กันที่สนามบิลลอนสตอร์สตาดิโอนรังเหย้าของทางฝั่งเจ้าบ้านซังเปาลี โดยที่ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะต้องรับการมาเยือนของทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ และสำหรับราคาแฮนดิแคปก่อนเกมที่มาในคู่นี้ เรทแรกก็เปิดไปที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า สำหรับทางฝั่งเจ้าบ้านซังเปาลีนะครับ ผลงานในตอนนี้ก็ยังคงดูไม่จืดเหมือนเช่นเคย หลังจากที่พวกเขาครับก็ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตาราง แล้วจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ผ่านมา เจ้าบ้านซังเปาลีก็ยังเพิ่งเก็บคะแนนแต้มแรกในรอบ ห้า เกมมาได้ โดยที่พวกเขาก็บุกไปแบ่งแต้มจากทางฝั่งของวอล์ฟบวกมาได้แบบพลิกความคาดหมายที่สกอร์หนึ่งประตูหนึ่ง ส่วนผลงานใน สี่ เกมก่อนหน้าครับ ซังเปาลีก็ยังต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ต้องเจอกับทางด้านอาร์แบไลซิก ไฟบวก ไมล์ศูนย์ห้า และทางด้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์ โดยที่ผลงานในเกมที่แพ้ทั้งหมดนะครับ ทางฝั่งของซังเปาลีก็ยังไม่เคยเจาะประตูใส่คู่แข่งมาได้เลยแม้แต่ประตูเดียว แถมพวกเขาเองครับก็ยังเป็นฝ่ายต้องเสียประตูรวมไปทั้งหมดถึง เจ็ด ประตู ส่วนทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์นะครับ แม้ว่าในตอนนี้พวกเขาก็จะรั้งอยู่ถึงอันดับที่ สิบสี่ โดยก็มีคะแนนนำทีมซังเปาลีทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น แต่ถ้าหากเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมที่ออกมา ทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ก็ยังเก็บมาได้ถึง แปด คะแนน และพวกเขาก็ยังมีเกมที่เปิดบ้านแพ้กับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมนัดเยือนของทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ในฤดูกาลนี้ ก็ต้องบอกเลยครับว่าจากผลงานที่ออกมา ผลงานในเกมนัดเยือนก็ยังถือว่าเป็นจุดแข็งของทางฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ในตอนนี้อยู่ เพราะจากผลงานในช่วง ห้า เกมที่ออกมา ทางฝั่งของทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกม จากการเปิดบ้านเอาชนะโฮสไตคิวไปได้ที่สกอร์ สามประตูหนึ่ง บุกไปเอาชนะอันเดอร์เลชมาในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกมาได้ที่สกอร์ สามประตูสอง บุกไปเอาชนะทางด้านเวเดอร์เบเมนมาได้อีกที่สกอร์ สามประตูหนึ่ง และในเกมนัดล่าสุดนะครับฮอฟเฟนไฮม์ก็ยังบุกไปเบียดเอาชนะโบคุมมาได้อีกที่สกอร์ หนึ่งประตูศูนย์ ซึ่งจากผลงานที่ออกมาครับก็ได้ทำให้ผลงานในการทำกำไรของทางฝั่งทีมเยือนในตอนนี้ จาก ห้า เกมหลังสุดถ้านับเฉพาะในเกมนัดเยือนแล้ว ฮอฟเฟนไฮม์ก็ยังสามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนไปได้ทั้งหมดถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังครับ และถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ แม้ว่าสถิติผลงานในการเจอกันทั้งหมด หก ครั้ง ทั้งสองทีมก็ยังเคยแบ่งกันเก็บชัยชนะไปได้ทีมละ สอง ครั้งเท่าๆกัน แต่ทว่าผลงานในการเจอกันทั้งสองทีมในเกมแรก ผลของเกมนั้นๆก็เป็นทางฝั่งของซังค์ เพาลีครับที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายบุกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาได้ที่สกอร์ สองประตูศูนย์ และสำหรับในเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียของเกมคู่แรกของเราละครับ จากเรทราคาแรกที่ให้มาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า นั้น ราคาที่ให้มาก็ยังคงไม่มีการขยับปรับตัวไปทางไหน แต่ถ้าหากเราจะมาดูจากกระแสทิศทางของฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ แม้ว่าทิศทางในการปรับอัตราการจ่ายของทางฝั่งเจ้าบ้านซังค์ เพาลีจะได้มีการขยับปรับตัวลงมาอยู่บ้างก็ตาม แต่ถ้าหากเราจะดูจากทิศทางที่จะออกมาในทางราคาเสมอกันนั้น การปรับอัตราการจ่ายของราคาค่าน้ำลงในตอนนี้ก็มีการปรับตัวลงมามากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในการเจอกันในเกมนัดแรกของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านซังค์ เพาลีก็อาจจะเป็นฝ่ายที่บุกไปเอาชนะมาได้ก่อนอยู่ก็จริง แต่ถ้าหากจะให้เทียบกับฟอร์มของทั้งคู่ที่ออกมาในช่วง ห้า เกม ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์จะเป็นฝ่ายที่ทำฟอร์มและผลงานได้ดีและสม่ำเสมอมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าสื่อดังจากต่างประเทศอย่างฮูสกอร์ก็จะคงยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านมีสิทธิ์จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้อยู่มากกว่าก็ตาม แต่สำหรับมุมมองของผมเองแล้วกับเกมนัดนี้ โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนฮอฟเฟนไฮม์จะบุกมาแบกแต้มหรือจะเป็นฝ่ายบุกมาล้างแค้นเก็บสามคะแนนในนัดนี้ก็มีโอกาสที่สูงเลยทีเดียวครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ฮอฟเฟนไฮม์น่าลุ้นที่สุด สำหรับเกมคู่ที่สองของเราเราก็จะมาดูกันที่เกมกัลโซ่อิตาลีนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวทีมอันดับที่สิบสองก็ใช้สนามลุยจิเฟราลิสรับการมาเยือนของทีมเลเช่ทีมอันดับที่สิบหกของตาราง และสำหรับราคาแฮนดิแคปไม้กั้นในเกมคู่นี้เรทราคาแรกก็เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า และแม้ว่าทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้อันดับตารางคะแนนของพวกเขาก็อาจจะต่างกันอยู่ถึงสี่อันดับก็ตามนะครับ โดยที่ในตอนนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวก็ยังมีอันดับที่เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนเลเช่อยู่ แต่ถ้าหากเราจะดูผลงานในการเจอกันของทั้งคู่ในช่วงหลังปีใหม่ ผลของเกมคู่นี้ที่ออกมาก็เป็นการจบเจ๊ากันไปที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์นะครับ ส่วนสถิติผลงานในการเจอกันก่อนหน้าผลที่ออกมาก็จะเป็นเกมที่ทั้งคู่ก็เก่งในบ้านใครบ้านมันมากกว่าครับ แล้วถ้าหากเราจะดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวในช่วงห้าเกมนะครับ แม้ว่าผลงานของพวกเขาในห้าเกมที่ผ่านมาเจนัวก็อาจจะมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาเพียงแค่เกมเดียวอยู่ก็จริง แต่ทว่าสำหรับคะแนนของทางฝั่งเจนัวที่พวกเขาเก็บมาได้ในช่วงห้าเกมนั้น จากสิบห้าเกมเต็มทางฝั่งเจ้าถิ่นเจนัวก็ยังเก็บมาได้เพียงแค่หกคะแนน แถมผลงานในสองเกมหลังสุดพวกเขาก็ยังหลุดเสมอให้กับเอมโปลีและกายาลีมาสองเกมติดต่อกัน แต่ถ้าหากเราจะมาเจาะดูถึงสถิติผลงานเฉพาะเกมที่ได้ลังแล้ว ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวก็ยังถือว่าโกยคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำมาในช่วง ห้า เกมหลัง และที่สำคัญเจนัวก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ทั้ง ปาม่า มอนซา เอซีเวนิส แต่พวกเขาเองครับก็ดันมาดุดเสมอในเกมนัดล่าสุดที่ต้องเจอกับทางฝั่งของเอมโปลีไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และสำหรับผลงานในช่วง ห้า เกมของทางฝั่งทีมเยือนเลเช่ในตอนนี้ ก็ต้องบอกไว้เลยครับ นอกจากสถานการณ์ที่พวกเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังลุ้นดีตกชั้นอยู่แล้ว ในตอนนี้ผลงานในช่วง ห้า เกมของทางฝั่งเลเช่ก็ยังคงอยู่ที่สถานการณ์ยากลำบากเลยทีเดียว เพราะจากผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุด เลเช่ก็ยังเก็บมาได้เพียงแค่ สอง คะแนน กับเกมที่เจอกับทางด้านโบโลญญาและมอนซ่ามาเท่านั้น ส่วนประเด็นที่สำคัญครับ ก็คือผลงานใน สาม เกมหลัง ที่พวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ต้องเผชิญหน้ากับทางด้านอูดิเซ่ พวกเขาก็แพ้ไปที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ เจอกับทัพม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าก็ยังเป็นฝ่ายที่ต้องพ่ายแพ้ไปอีกที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์เช่นกัน ส่วนผลงานในเกมนั้นล่าสุดครับ เลเช่ก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปที่สกอร์สามประตูสอง สำหรับในเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียของเกมคู่นี้นะครับ แม้ว่าในตอนนี้กับราคาที่ให้มาก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า อยู่ แต่ถ้าหากเราจะมาดูจากกระแสในการปรับอัตราการจ่ายของราคาค่าน้ำในตอนนี้ ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งทีมเยเลเช่ก็จะมีการปรับอัตราการจ่ายของราคาค่าน้ำที่ลดลงมากกว่าแทบทุกสำนัก แถมยังไม่พอครับ ถ้าเราจะมาดูจากกระแสทิศทางของฝั่งต่างประเทศที่ออกมา กระแสส่วนใหญ่ก็ยังคงได้มีการเอ็นเอียงไปในฝั่งของราคาเสมอกัน และทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าอยู่ในตอนนี้ และแม้ว่าในเกมคู่นี้ ถ้าเราจะมาดูจากการคาดการณ์ของสื่อดังต่างประเทศอย่างฮูสกอร์นั้น พวกเขาก็ยังคงยกให้ในเกมคู่นี้ ก็อาจจะมีผลที่จบลงด้วยผลเสมอกันที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่ก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากเราจะดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวในตอนนี้ แม้ว่าผลงานใน สาม เกมหลัง พวกเขาก็อาจจะไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยก็จริงนะครับ แต่ถ้าว่ากับโปรแกรมแต่ละเกมที่พวกเขาจะต้องเจอนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นโปรแกรมที่หนักหน่วงอยู่พอสมควร แต่ถ้าหากเราจะมาดูผลงานในเกมนัดเหย้าของทางฝั่งเจ้าบ้านเจนัวแล้ว จากสถิติที่ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สาม เกมจาก สี่ เกมหลัง มันก็ยังพอจะการันตีกับฟอร์มที่โดดเด่นกับเกมในบ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่เจนัวน่าชัวร์กว่า